สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันที่ EP สอง ของผู้แนะนำการลงทุนนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ ซี นั่นเอง จาก อี พี ที่หนึ่งครับ เราได้รู้จักกันไปแล้วว่า ไอ ซี เนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ ไอ ซี Plan ไอ ซี Complex หนึ่ง สอง สาม นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต ไอ ซี Plan ว่าแนวข้อสอบของ ไอ ซี Plain เป็นอย่างไร สาเหตุที่ต้องอัปเดต ไอ ซี Plain เป็นอันดับแรกเพราะว่า Complex ต่างๆ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยจะมี ไอ ซี Plan เนี่ยเป็นตัวประกอบหลัก นั่นหมายความว่าจะไป ไอ ซี ประเภทต่างๆเนี่ย ไอ ซี Plan จะต้องได้ก่อนนะยังมีคนจำได้ไหมว่า ไอ ซี Complex แต่ละอันเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่าผมเริ่มที่ Complex หนึ่งนะ Complex หนึ่งเนี่ยมันประกอบด้วย ไอ ซี Plan Complex สอง Complex สาม รวมกัน สาม ตัวเป็น Complex หนึ่ง ไอ ซี Complex สอง ประกอบด้วยอะไร ไอ ซี Plan กองทุนรวมตราสารซับซ้อนนะสอบได้ สอง อันเป็น Complex สอง และ Complex สาม มันคือ ไอ ซี Plan บวกกับอนุพันธ์นั่นเอง วันนี้จะมาอาบอกแนวข้อสอบของ ไอ ซี Plan นะ ไอ ซี Plan เนี่ยชื่อหลักสูตรจริงๆ คือผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปนะ ยังไม่ซับซ้อนนะ เป็นทั่วไป จึงเป็นสาเหตุทำให้ ไอ ซี Plan เนี่ยเป็นพื้นฐานของแต่ละอันนั่นเอง ลักษณะของข้อสอบนะเป็น multiple choice นะ เลือกคำตอบที่ดีที่สุดจาก สี่ ข้อ นั่นหมายความว่าไม่ไม่มีเขียนตอบนะ ไม่มีแบบอัตนัยนะ เป็นแบบปรนัยทั้งนั้นเลย ข้อสอบ หนึ่ง ชุดมี หนึ่งร้อย ข้อ หนึ่งร้อย ข้อนี้มาจากอะไรบ้าง ก็มาจากหนังสือ สาม เล่มนั่นเอง แบ่งสอบไม่ได้นะ อ่านหนังสือ สาม เล่ม สอบ สาม ครั้งไม่ใช่นะ สอบครั้งเดียว ข้อสอบ หนึ่ง ชุด หนึ่งร้อย ข้อ เดี๋ยวเราจะมาแจกแจงกันว่าในหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยแต่ละบทมีกี่ข้อ การรู้ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนกลยุทธ์ในการสอบได้ว่าควรเตรียมตัวยังไง อยากจะได้หมวดไหนเท่าไหร่ ต่อมาระยะเวลาในการสอบก็คือ สองชั่วโมงสามสิบ นาที สองชั่วโมงสามสิบ นาทีนี้เลือกได้นะว่าจะสอบเป็นเช้าหรือเป็นบ่ายก็ได้ สอบได้ครั้งเดียวผ่านก็ดีนะ สอบเช้าปุ๊บผ่านบ่ายกลับบ้าน หรือสอบบ่ายปุ๊บผ่านก็ตอนเย็นก็นอนหลับฝันดี แต่ถ้าหากใครมีความกังวลว่าเอ้ยสอบรอบเดียวกลัวไม่ผ่าน ลงสอบเช้าไม่ผ่านก็ไปลงสอบบ่ายต่อได้ ก็แล้วแต่นะว่าใครจะถนัดอะไร ค่าธรรมเนียมในการสอบ หนึ่งพันสองร้อย บาท นั่นหมายความว่าถ้าสอบแล้วไม่ผ่านก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสอบอีก หลักเกณฑ์ในการทดสอบ ข้อสอบมี หนึ่งร้อย ข้อ แต่ละข้อเนี่ยก็คือ หนึ่ง คะแนน นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าจะผ่านเกณฑ์เนี่ยจะต้องได้ เจ็ดสิบ คะแนนนะ ตั้งแต่ เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไปและนะ เขาใช้คำว่าและตรงนี้นะ จะต้องได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมวดที่สอง จำได้ไหมว่าหมวดที่สองมีทั้งหมดกี่ข้อ หมวดที่สองมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะ เจ็ดสิบ คะแนนหมายถึงว่าตั้งแต่ สิบสี่ คะแนนขึ้นไป นั่นหมายความว่าจะต้องได้คะแนนรวมเนี่ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คะแนน และได้คะแนนหมวดที่สองเนี่ย สิบสี่ คะแนนขึ้นไปด้วยนะ ตั้งแต่ สิบสี่ คะแนน อันนี้คือภาพรวมนะ ของข้อสอบ ไอ ซี Plan นะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหมวด หนึ่ง หมวด สอง หมวด สาม เนี่ย อ่า ลักษณะของข้อสอบเนี่ยจะเป็นยังไง หมวดที่หนึ่งเรื่องของความรู้พื้นฐาน มีข้อสอบ สามสิบ ข้อ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด แปด บทนะ แต่ละบทออกกี่ข้อตามนี้เลยครับ อ่า บทหนึ่ง สามข้อ บทสอง สามข้อ บทสาม หกข้อ เราก็จะเน้นความสำคัญ คือเราอ่านหนังสือเนี่ย อ่านให้ครบ อ่านให้จำได้ ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดแหละ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำคืออ่านบทที่สามเยอะหน่อย หลายๆรอบหน่อย จดสรุปบ่อยหน่อย เพราะว่าออกหกข้อ อ่านบทที่สี่เยอะๆหน่อย เพราะว่าออกหกข้อ แบบนี้ก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าข้อสอบออกสองข้อ บทที่เจ็ดออกสองข้อ บทที่แปดออกสองข้อ ไม่อ่านเลยไม่ได้นะ เพราะสุดท้ายเขาบอกว่าคะแนนรวมตั้งแต่เจ็ดสิบคะแนนขึ้นไปถึงจะผ่าน เราก็ต้องเอาให้ได้เยอะๆไว้ก่อน ต่อมาหมวดที่สอง หมวดที่สองหลักเกณฑ์คือจะต้องได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบ คะแนน นั่นหมายความว่าตั้งแต่ สิบสี่ คะแนนขึ้นไป จึงจะผ่านหมวดที่สองนะ ซึ่งหมวดที่สองเนี่ยมีทั้งหมดแค่สามบทด้วยกัน บทที่หนึ่งออกแปดข้อ บทที่สองออกเจ็ดข้อ บทที่สามออกห้าข้อ แนะนำว่าบทเนี้ยจำอย่างเดียว จำอย่างเดียวเลย เข้าใจ ทำได้ มันจะเข้าไปช่วยคะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ มันทำให้ภาพรวมง่ายขึ้น หมายความว่าถ้าหมวดหนึ่งเราไม่ได้เลยเนี่ย เรามาอ่านจำ จำ จำ หมวดที่สองเพื่อให้ได้คะแนนเยอะขึ้น อย่างน้อยเนี่ยถ้าได้เต็ม ยี่สิบ คะแนนเนี่ย ภาระของบทที่หนึ่ง หมวดที่หนึ่ง และหมวดที่สามเนี่ยมันก็จะเบาลง ต่อมา หมวดที่สาม ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตลาดทุนตราสารทั่วไป หนังสือเล่มนี้เนี่ยสีส้มเนี่ยนะ หนังสือเล่มสีส้มนี้ มีทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่ง สิบเอ็ด บทในที่นี้เนี่ยจะกระจายจำนวนข้อสอบเนี่ยออกมาอย่าง อ่า ครอบคลุมเลยนะ นั่นหมายความว่าหนังสือเล่มนี้นอกจากทุกคนเนี่ยจะต้องอ่าน อ่า จบเล่มนะ จบเล่มเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสองรอบถึงสามรอบนะ เพื่อให้ได้ อ่า การครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดเป็นอันดับแรกก่อนนะ และรอบที่สี่ รอบที่ห้าเนี่ยนะ จะถึงลงลึกไปยังดีเทลของแต่ละบท เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็น อ่า ตราสารทั่วไป หมายความว่าเป็นสินทรัพย์ทางการเงินน่ะ สินค้าทางการเงินเนี่ยที่สำคัญนะ อ่าน อ่านเล่มนี้จบเนี่ย เราก็เข้าใจสินค้าทางการเงินที่มีขายกันอยู่ตามแบงก์อะไร พอสมควรเลย ก็คือมีประโยชน์ จำไว้ว่าอ่านแล้วมีประโยชน์เนี่ย ก็อ่านไปเถอะ อย่างน้อยเนี่ยโอกาสสอบผ่านก็สูงขึ้น ตอนนี้เราเห็นภาพรวมเป็นทั้งหมดแล้ว หนังสือสามเล่มกับข้อสอบร้อยข้อ แล้วร้อยข้อเนี่ย แต่ละบทเนี่ยก็ออกจำนวนข้อไหน ออกจำนวนเท่าไหร่บ้าง วางแผนการสอบดีๆ ซึ่งผมเนี่ยจะมา อ่า เจาะเนื้อหาในแต่ละหมวดเนี่ยให้ ให้ได้ครบถ้วนนะ แล้วก็พยายามจะเน้นส่วนที่ยาก เพราะว่าส่วนที่ยากเนี่ยแน่นอนข้อสอบก็ชอบออก ดังนั้นวันนี้ครับผมอาจจะฝากเนื้อหาแนวข้อสอบไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อน ใน อี พี หน้าเนี่ยก็จะเริ่ม อ่า สรุปเนื้อหาในแต่ละหมวดแต่ละบทให้ ให้ฟังกัน เพื่อที่ว่าจะเพิ่มความมั่นใจก่อนสอบนั่นเอง ในวันนี้ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ